ป๊าป๊าตื่นยัง ป๊าป๊าตื่นยัง
อืม
โอ้เบาๆเบา
อืม
ป๊าป๊าป๊าอ้าปากเลย อ้าปาก
ป๊าป๊า
จ้า
เด็กเรียกป๊าป๊า
เด็กๆเรียกป๊าป๊าจ้า
อืม ตอนโตเรียกอะไรนะ
พ่อเรียกว่าหมา
อ้าวเหรอ อ้าว
ป๊าป๊า
แล้วไม่เรียกป๊าป๊าเลยเหรอ
ป๊าป๊า
เราเรียกป๊าป๊า
ป๊า ป๊าป๊า ป๊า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 
จ้าตื่นแล้วจ้า
เสียงหวานเชียว
กิน
ใครเรียกป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าไปไหน
อืมนอนต่อ
มามา นอนต่อ
ไปเที่ยวเปล่า
ไป
ไปแล้วต้องทำยังไงต่อ ปลุกใคร หืม
เปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวพาไปลูกไป
เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุด
ไป
ไปเที่ยว เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเพิด
ไปกินข้าวน้องบ้าน
อืมอืม
เออ
ให้ไอ้ตัวไปด้วย
อืม อาทองเหรอ
ตื่นเร็วจังเลยลูก
เดี๋ยวอาทอง
ตัวอยู่บ้าน
อาทองอยู่บ้านดีกว่าเดี๋ยวหาย
อืมตื่นสี่โมงเร็วแท้
ต้องเฝ้าเตียงด้วย อืม
อืมแต่ก็ดี
อ้าว
เดี๋ยวเอาไปเลย
เอาไปที่ไหน
ไปที่ไหน
เอาทองไปที่ไหน เอาเอาทองไปตรงไหน เราจะกินข้าวอะไรวันเนี้ย หืม กินชาบู
อืม
ญี่ปุ่น
อืม
เกาหลี
อืม
จีน
อืม
ซูชิ
อืม
เออ นี่คืออะไร เออ นี่คือรู้ไหม
ตุ๊กตา
กา ติ่มซำ สุกี้
อืม
อืม
เนี่ยผมไปก่อน
อืม แต่งผมก่อนใช่ไหม อ่ะ ติดผม ติดผม อืม
ไม่รู้
เอาสิ
รู้เลย
เอาสีอะไรดี
เอาสีดำ
อืม อ่ะไหนมาดูซิว่าเข้าชุดไหม อืม
อันนี้ของอาฟาง
เอาแล้วมาม่า
มามา
มาม่าติดอันไหนอ่ะ
มามาเจ๊
ให้มาม่าติดยังไง อืม โอ้ ผมจะได้ไม่มาโดนหน้าใช่ไหมเวลากินข้าว อืม ไหนดูสิ อ่า
มา เล่นของเล่นก็หนึ่งเล่นของเล่น
ไปหาป๊าป๊า ตอนเด็กๆเล่นอันไหน
เล่นของเล่นนะ
เออ เล่นตุ๊กตาตัวไหน
ลูกกระตา
ใช่ทองกับเงินไหม
อันนั้นกับอันนั้น
หมีเป็นหมีอ่ะ
มี
อืม
มี
หมีชอบตัวไหนคะ หมีสีเหลืองสีขาว หรือกระต่ายที่ชอบมากสุด
ใจ
หืม กระต่ายอยู่ไหน
อยู่นี่
อืม ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยใช่ไหม
อืม
อืม
นั่น ก็
อืม
เป็นไรอ่ะ
ตอนเด็กๆ นิ้นๆ
อืม
แล้วตอนนี้นิ้นๆไหม
นี่
จริงนะ
นี่
นิ้นมันดียังไงนะ
อืม
ถ้าไม่นิ้นได้ไหม
อืม
จริงนะ
อืม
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 ป๊าป๊าบอกไม่นิ้น นิ้นไม่นิ้นก็ได้ แต่ไม่ต้องร้องไห้
เปิดไฟหน่อย
เปิดแล้ว
เปิด
เปิดแล้วนิดเดียว นี่ไง
เปิด
หน้าต่างมี มีแสง
เปิด แล้ว
ป๊าป๊าหลับอยู่ เดี๋ยวแสบตา นี่ไง เปิดนิดเดียว ป๊าป๊าหลับอยู่เห็นไหม ปลุกป๊าป๊าอีกทีมะ หืม
เราจะหมูมาได้
อ่า
จังโอ้
เอาดาวมา เปิดไฟดาวก็ได้ อืม เปิดไฟเล็กๆ อ่ะ ป๊าป๊าทำอะไร โอ้โห อ่ะ ส่องดาวให้ป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊ามองไม่เห็น โอ้โห มีแสงด้วย ให้หมาม้าดู โอ้ มือหมาม้ามีแสง สว่างเชียวนะ
ตอนฟันตลอดเลย
แล้วฟังง่วงไหมคะ
อืม
หายยัง หายง่วงแล้วนะ หนู ยูฮู
อืม
อืม ค่ะสิลูกค่ะ หายง่วงแล้วค่ะ
นึ่งไฟอยู่ ว่าตัง
จ้ะ จ้ะ